เราทำงานหนักไปเพื่ออะไร
เอ่อตรงนี้ผมต่อตรงนี้ได้เลย อันนี้ได้
กำแพงด้านนี้ใช้อันนี้เลย ด้านหลังของประตูบ้านพอดี ใส่ใจหน่อยด้วยงาน เอาไปทำใหม่เลยแหละ พี่พุทธ เอาก่อนเลยเอาก่อนเลย ฮัลโหล
ทำอะไรอยู่
ทำงานอยู่ แค่นี้ก่อนนะ ผมกำลังรีบ
แล้วที่สัญญากับลูกอะ ลืมใช่ไหมว่าวันนี้วันเกิดลูก
พี่พุทธครับ พี่พุทธครับ พี่ไม่ได้กลับบ้านเหรอครับ ไหวไหมพี่
ผมไปเจอหน้าออฟฟิศเลย
เราทำงานหนักไปเพื่ออะไร เพื่อเงิน
ผมจะโปรโมทคุณขึ้นมาแทนพุธไหวไหม
เพื่อองค์กร
ไหวครับ
เพื่อตัวเอง หรือเพื่อ ครอบครัว จะเพื่ออะไรก็คงไม่มีความหมาย ถ้าไม่ดูแลตัวเอง